แม่ใหญ่ได้อะไรกินเนาะจ้ะวันนี้
ไข่ดาว
อร่อยไหมจ้ะ
อร่อยจ้า
มากินด้วยกันเรียกลูกๆหลานๆ FC ที่น่ารัก มากินกับแม่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะแม่ใหญ่บอกอร่อยไข่ดาว จิ้มแจ่วจ้ะผักนิดหน่อย นี่จ้ะ ก็เป็นเมนูอีกวันหนึ่งของเรา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาทำเมนู อะไรก็คือ หมูสับที่เราสับไว้แล้วจะนอกจะทำผัดกะเพราหมูสับจ้ะ ส่วนอันนี้ก็คือพริกแกงที่ ป้าตำไว้จ้ะที่เราเตรียมไว้ตำไว้เป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้ะ เวลาใช้เวลา ทำอะไรเราก็จะได้เอามาใช้ได้เลย นี่คือถุงใหญ่เลยจ้ะ หมูที่สับแล้ว ส่วนนี้ก็คือใบกะเพราที่เด็ดไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว เมนูวันนี้ก็คือกะเพราหมูสับไข่ดาวนั่นเอง ใส่พริกแกงพอประมาณเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ใครชอบเผ็ด มากเผ็ดน้อยก็เลือกเอา ที่เราชอบเลยจ้ะ แต่ที่นี่ก็ คือ มีอายุแล้วก็กินเผ็ดไม่ค่อยไหวแล้วจ้ะตอนนี้ มีพริกแกง แล้วก็รวนพอให้หอมๆจ้ะ รวนพริกแกงที่เราตำ พริกแกงที่เราใส่นี่เราก็รวนให้หอมก่อน ก็ไม่รู้จะกินอะไรจ้ะวันนี้ ก็เอาเมนูง่ายๆ ที่หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆบ้าน ทำกันได้เนาะจ้ะเนาะ ส่วนรสชาตินี่จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ เอาที่เราชอบจ้ะ พริกแกงแล้วก็รวน จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปเลยจ้ะ หมูสับที่เราเตรียมไว้ ภาพอาจจะไม่นิ่งเนาะแต่เนาะพ่อมือหนึ่งผัดมือหนึ่งถือ เราพยายามเกลี่ยหมูไม่ให้เป็นก้อนใหญ่ กลิ่นเริ่มมาแล้วจ้ะของแท้ต้อง กลิ่นฉุนหน่อยนึง กำลังหอมได้ที่เลยจ้า หลังจากที่ใส่ผงนัวแล้ว แล้วก็ปรุงรสเอาเนาะจ้ะเนาะ เอาพอดีพอดีจ้ะ ใส่ผงนัวใส่น้ำปลา เพื่อให้ได้รสชาติเพิ่มรสชาติ ความอร่อย ความเข้มข้น ของผัดกะเพราหมูสับเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็ชิมดูจ้ะว่ารสชาติถูกใจหรือยัง พอใจไหม ปรุงได้ที่แล้วคิดว่าคงจะสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี้ใส่ไปเลยจ้ะใบกะเพราที่เราเด็ดไว้ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ใส่เอาเลยจ้ะ เราจะชอบแบบน้ำมากน้ำน้อยหรือน้ำขลุกขลิกอย่างนี้ก็ได้จ้ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วใส่ใบกะเพรา มากน้อยแล้วแต่คนชอบเนาะจ้ะเนาะ ใบกะเพราก็เป็นสมุนไพรเป็นยาอีกชนิดหนึ่ง เสร็จแล้วจ้ะ เมนูง่ายๆจ้ะกะเพราหมูสับ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ากะเพราไข่ดาวหมูสับ น้ำปลา พริกน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ รับประกันความอร่อย มากินด้วยกันจ้า ความเสียหายคลิปที่แล้ว ที่ฝนตกเนาะจ้ะเนาะพายุมา สิ่งที่เสียหายอีกอย่างก็คือ นี่จ้ะมะม่วง มะม่วงเรากำลังจะออกลูก ให้ได้กินเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ต้อง โอ้ย เสียหายร่วงหมดเลยจ้ะ ลูกเล็กลูกน้อยร่วงหมดเลย ร่วงเต็มเลยจ้ะ นี่เสียดายเด้ ปีนี้ยิ่งเป็นน้อยอยู่ มาร่วงหมดเลย หลายลูกเด้ เสียดายไหม นี่จ้ะ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือสักลูกเลย ตายตายตาย อุตส่าห์ โอ้ย ดูดิ <coughs> โอ้ย เบิ่งได้พี่น้องเลย โอ้ย เนี่ย ผลของพายุ โอ้ย เสียดายเสียดาย ปีนี้ออกน้อยด้วย หากินก็ยากด้วย เป็นไงทองแดง ร้อนไหม เป็นไง ทักทายกันหน่อยเร็ว สวัสดีกันก่อนเร็ว สวัสดี FC ที่น่ารัก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทองแดงด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ นางทองแดง ชอบมากเลยอ่ะ กินปลากระป๋องชอบมากเลย
คุกให้กินไม่กิน
ไม่ชอบ ไม่กิน
กินจ้า
กินข้าวกับปลากระป๋อง จะได้หุ่นดีๆนะ ทองแดงกินช้า แต่นางคงจะไม่ชอบ จะกินแต่ปลา แต่ที่นางชอบก็คือ ในกระป๋องนี้จ้ะ เนี่ยที่นางชอบ
กระป๋องจะแซ่บก่อนบ่
เนี่ย ที่นางชอบคือในนี้ในกระป๋องเลยจ้ะ แต่ถ้ามาผสมอย่างนี้นางไม่ชอบเลย อันไหนอร่อยก็กินเข้าไปทองแดงเอ้ย จะได้มีเรี่ยวมีแรงเนาะ นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่ง ขึงสแลนเนาะจ้ะเนาะ ที่วันนี้ป้าๆได้ทำกัน ขึ้นไปต่อ โดยเอาบันไดขึ้น นี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ ป้าๆทำกันวันนี้เนาะจ้ะเนาะคือขึงสแลน เพราะว่า ไอ้ฝนตกที่ลมมันแรงเนาะจ้ะเนาะมันขาด ป้าๆก็เลยต้องทำใหม่จ้ะ อันนี้ก็ติดตรงนี้ก่อน นี่จ้ะ พาดไปอย่างนี้ก่อน แต่ว่ามันยังไม่เซ็ตเท่านี้เนาะจ้ะเนาะจะขึงดึงไป หาที่ยึด เอาไว้กันแดด ให้ข้างคนมั่ง ต้องหมามั่งเครื่องซักผ้ามั่งนี่ก็จะดึงอย่างนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ จะดึงขึงไป ดูทองแดงเขาร้อน แอบมันนอนใน ข้างหลังเครื่องซักผ้า ทองแดง เย็นไหมทองแดง เฉยเลย ก็ฝาก ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ อ้าว จ้ะ ปลูกแล้ว ถึง เอามาต้นใดดิ เอาไปต้นใด เอาไปต้นนั้นบ่ <laughs> สาม แม่นบ่ <laughs> ได้แค่นี้ซะก่อน เดี๋ยวตัวนี้ก็จังดึงอีกนี่ นี่ ตัวนี้ดึงเนาะ ขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่ แค่นี้ก็โอเคละ เสร็จสิ้น